สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดูก็จะมาเปิดปฏิทินคริสต์มาสนะคะของแบรนด์ Parfumdreams นะคะซึ่งปีที่แล้วดูก็ได้เปิดไปแล้วนะคะของปี 2019 นั่นเองค่ะปีนี้ก็เป็นของปี 2020 ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง
แรปมาด้วยพลาสติกอย่างดีนะคะกล่องนี้ กล่องใหญ่มาก โอเคค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะที่หมายเลข1ค่ะอยู่ตรงนี้นะ นี่ เห็นไหม เป็น ของ Kiehl's นะคะ Avocado Nourishing Hydration Mask นะคะ ต่อไปหมายเลข2ค่ะนี่เลย เป็น Bath and Shower Gel นะคะของ S. Oliver ค่ะ #YourMoment ต่อไปก็หมายเลข3ค่ะนี่นะคะอยู่ใกล้ๆกันเลย เป็น Rene Federer นะคะเป็นแชมพูค่ะ Repairing Shampoo นะคะ ต่อไปหมายเลข4ค่ะ อยู่ด้านบนเลยเห็นไหม มี2ชิ้นนะคะหมายเลข4หมายเลข4นะคะก็จะมี2ชิ้นค่ะก็มีลังโคม Bifacial นะคะแล้วก็ Biotherm Life Plankton Elysia ค่ะ ต่อไปนะคะก็หมายเลข5ค่ะอยู่ตรงนี้ เป็นน้ำหอมนะคะของ Helen Fisher ค่ะกลิ่น That's Me ค่ะ ต่อไปนะคะก็หมายเลข6ค่ะนี่อยู่ตรงนี้ มี2ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกนะคะเป็นแปรง powder brush นะคะของ Catrice Cosmetics นะคะ ชิ้นที่2นะคะก็เป็น highlighting palette ค่ะ The Glorious นะคะของแบรนด์ Love ค่ะ ต่อไปนะคะหมายเลข7ค่ะ เป็นน้ำหอมนะคะ Must by Alissa Ashley ค่ะ ต่อไปนะคะหมายเลข8ค่ะอยู่บนขวานะคะ บาดอ Perfect Glow ค่ะ ต่อไปค่ะหมายเลข9เป็นลิปบาล์มนะคะของ Tau Truffen ค่ะ ต่อไปค่ะหมายเลข10ค่ะ มี2ชิ้นนะคะ ก็เป็นน้ำหอมนะคะ White Heaven Beach นะคะของ Glime Film ค่ะ ขนาดทดลองนะคะ แล้วก็อีกอันนะคะก็เป็นของ Glam Film เช่นกันนะคะ True Story ค่ะ ต่อไปเบอร์11ค่ะ อยู่ตรงนี้เลย ก็เป็น Moroccan Oil ค่ะ ก็เป็นออยล์สำหรับใส่ผมนะคะ ต่อไปเลข12ค่ะ เป็นโลชั่นนะคะของอาฮาวาค่ะ ต่อไปหมายเลข13ค่ะ เป็นน้ำหอมอีกแล้วนะคะของ Montel Paris ค่ะ กลิ่น Roses Musk Eau de Parfum ต่อด้วยเบอร์14ค่ะ นี่นะคะ เป็นลิปบาล์มนะคะของแบรนด์ยุบค่ะ ว้าวนะคะ ต่อไปเบอร์15ค่ะ เป็นน้ำหอมนะคะ Narciso Rodriguez นะคะ Eau de Parfum Ambre ค่ะ ต่อไปค่ะเบอร์16ค่ะ มี2อย่างนะคะก็ Refectocil นะคะ Eye Care Pads แล้วก็เป็นแชมพูนะคะของ Joico ค่ะ ออกเสียงถูกไหมไม่รู้นะ <laughs> ต่อกันด้วยเบอร์17ค่ะ อยู่ตรงนี้เลย เป็น shower gel นะคะของ Number 4711 ค่ะ Aqua Colonia นะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็นแบรนด์ของเยอรมันนี่แหละค่ะ ต่อไปนะคะเบอร์18ค่ะ เป็น Day Cream นะคะ มี SPF 30 ด้วยของเซนไซค่ะ ต่อไปนะคะเบอร์19ค่ะ เป็นครีมทามือนะคะของ L'Occitane ค่ะ ต่อไปนะคะเบอร์ 20 ค่ะ เป็นลิปจุ่มนะคะของแบรนด์ Alcina ค่ะ เบอร์ 020 นะคะโบนูตค่ะ ต่อไปนะคะเบอร์ 21 ค่ะ มี 2 ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็เป็นของ Anna Marie Borlin นะคะ เป็นแผ่นแบบแปะใต้ตาค่ะ ชิ้นที่2นะคะก็เป็นของแบรนด์ Kneipp ค่ะ เป็นแบรนด์ของเยอรมันนั่นเองค่ะ เป็นก้อนที่แบบใส่ในอ่างอาบน้ำนะคะ ก็เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ค่ะ ต่อไปเบอร์ 22 ค่ะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นของ Shiseido นะคะ เป็น Ultimune Power Infusing Concentrate นะคะ น่าใช้มาก ต่อไปนะคะเบอร์ 23 ค่ะ ใกล้หมดแล้ว เป็นน้ำหอมนะคะของ Elizabeth Arden ค่ะ White Tea Mandarin Blossom ค่ะ มาถึงช่องสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็คือ ช่องที่ 24 นั่นเอง อุ้ยเป็น palette contour แล้วก็ไฮไลท์นะคะ cream palette ค่ะของ Bella Pear นะคะ Cosmetics ค่ะ ครบหมดแล้วนะคะทั้ง 24 ช่องค่ะ ส่วนวิดีโอหน้าเนี่ยเราจะไปเปิดปฏิทินคริสต์มาสของยี่ห้ออะไรอีก หรือเราจะทำอะไรกันในวิดีโอหน้าก็รอติดตามกันด้วยนะคะ วิดีโอนี้ขอจบลงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ